น้ำมันเน่ามันเหม็น ลงมาในหน้าเฮาปลาก็ตายดินก็เสียบัดนี้ มันยังเท่ายังก็บ่มี สัตว์สาวาสิ่งตายเบิด ความเดือดร้อนมันอยู่ในนี่แหละบัดเดี๋ยวดินเฮาต่อไปมันก็สิมี เป็นกรดเป็นด่างเป็นสารเป็นดำไปทั่วทีปนี่เขาน้ำตามปลาเฮาก็ บ่ได้ผลเต็มที่ผลเนี่ยก็มามาซะ มันก็บ่ มันบ่คือเก่าว่าซั่นซะบ่คือแต่พ่อและแม่เฮามาถ้าโรงงานนี่ตัวนี้มาตั้งน้ำมันเสียนี่ จากโรงงานตัวนี้นะ
ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเป็นยังไงบ้างครับน้ำที่ปล่อยลงมาล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดนี่เน่าเหม็นดำกินอยู่ปวกหลายขนาดย่างใกล้ก็บ่ได้ดำเหม็นเหม็นทั่วเบิดที่ไปน่ะทั่วไร่ทั่วหน้าเต็มเบิด
ครับแล้วผลกระทบกับกับเม็ดข้าวเราเป็นข้าวเหนียวเนี่ยเป็นไงบ้างครับพ่อ
แต่ว่า ถ้าว่า น้ำตัวนี้ลงมาเนาะข้าวเหนียวเนี่ยถ้าเขาซวยมาเนี่ยหนึ่งมาเนี่ย เวลาเขาถอกออกจากหัวเนี่ยมันจะแตกกระจายไปทั่วที่เลยปั่นบ่ติดกันแข็ง
อืมอืม
หนึ่งได้ก็เทออกจากหัวบ่เกินชั่วโมงเป็นขึ้นคือเก่า เหนื่อย สภาพมันตัวนี้ครับคือว่าผมกินข้าวมานี่ สองปีสามปีเลยกินข้าวจากน้ำโรงงานนรกตัวนี้ลงมาหานี่ครับ
อืม คือก่อนหน้านี้เขาเขาได้ลงมาแก้ไขหรือว่ามาดูอะไรไหมครับพ่อ
มาครับ มาทอดจังหวัด
อืม
กระทรวงกรรมจักจักหน่วยงานอยู่ในมุกดาหารมาก็คือเก่าว่าสิแก้ไขก็บ่ยอมแก้ไขก็ปีนี้ก็ยังสร้างความเดือดร้อนในชาวบ้านนี่ให้ผมอีกนี่ผมละผลกระทบนี่ผมเนี่ยเต็มๆเลยนี่ เป็นไรก็ขอร้องให้หน่วยงานทุกหน่วยงานมาเบิ่งอีกถ้าว่ามันเป็นเป็นนี่ว่าผมก็บ่ยอมเหมือนกันเนี่ยเอาการถึงที่สุดคือกันเนี่ย
ครับ
เพราะความเดือดร้อนของผมมัน
ฮะ
แม่นอยู่โรงงานครับโรงงานบ่เดือดร้อนแต่ถ้าบ้านมันเดือดร้อนครับ